สวัสดีครับ การทำงานสาย common หรือสายร่วมทำงานอย่างไรนะครับ เครื่องซักผ้าซัมซุง สิบเอ็ด กิโลกรัม รุ่น ดับเบิลยู เอ สิบสาม อาร์ สาม การซ่อมต้องใส่รองเท้าเพราะอันตรายอาจถึงชีวิต การทำงานสาย common หรือสายร่วม เริ่มต้นเมื่อเรากดปุ่ม power ครับ ทันทีที่กดปุ่ม power MCU หรือ ซี พี ยู นะครับ ก็จะสั่งไฟ ห้า โวลต์เข้ามาที่ขา เจ็ด ของ ยู แอล เอ็น สองศูนย์ศูนย์สาม ซึ่งเป็น ไอ ซี Darlington นะครับ มีทั้งหมด สิบหก ขา ทำให้ขา สิบ ขาตรงข้ามของ ยู เอ็น สองศูนย์ศูนย์สาม กลายเป็น ground ดึงขดลวดรีเลย์นะครับ ลง ground ทำให้รีเลย์ครบวงจร ทำให้หน้าสัมผัสรีเลย์ต่อกัน ทำให้สายไฟ เอ ซี เส้นสีขาว ต่อเข้ากับสาย common สีเหลือง ด้วยหน้าสัมผัสของรีเลย์ครับ จากนั้นไฟ เอ ซี เส้นสีขาวก็จะวิ่งผ่านสายสีเหลืองได้นะครับ โดยผ่านหน้าสัมผัสของรีเลย์ แล้วก็ออกมาเป็นสายสีเหลืองนะครับ ผ่านขดลวดมอเตอร์หมุนขวาออกเป็นสายสีแดง สายสีเหลืองก็ยังผ่านขดลวดมอเตอร์หมุนซ้ายออกมาเป็นสายสีน้ำเงิน สายสีเหลืองก็ยังผ่านขดลวดมอเตอร์เดรนน้ำทิ้งออกมาเป็นสายสีดำ สายสีเหลืองซึ่งเป็นสาย common นะครับ ก็ยังผ่านขดลวดวาล์วน้ำเข้าออกมาเป็นสายสีน้ำตาล สายสีเหลืองหรือสาย common หรือสายร่วมก็ผ่านขดลวดวาล์วน้ำยาปรับผ้านุ่มออกมาเป็นสายสีเทา สายสีต่างๆจะต่ออยู่กับขา ที สอง ของไตรแอกอย่างละตัว ถ้าไตรแอกตัวใดมีการ trig โดยมีคำสั่งจาก MCU สั่งไฟ ห้า โวลต์ผ่าน ยู แอล เอ็น สองศูนย์ศูนย์สาม ทำให้ขาตรงข้ามของ ยู แอล เอ็น สองศูนย์ศูนย์สาม กลายเป็น ground แล้ว ground ก็ผ่าน R ค่า สามร้อย โอห์ม จำกัดกระแสให้ขา gate ของไตรแอกมอเตอร์หมุนซ้ายและมอเตอร์หมุนขวา และ R ค่า หกร้อยยี่สิบ โอห์ม ก็จะทำการจำกัดกระแสให้ขา gate ของไตรแอกมอเตอร์เดนน้ำทิ้ง และวาล์วน้ำเข้าและวาล์วน้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วมาเข้าที่ขา gate ทำให้ไตรแอกตัวนั้นทำงาน ทำให้ขา ที สอง กับขา ที หนึ่ง ช็อตกันครบวงจร ทำให้อุปกรณ์ตัวนั้นทำงานได้นั่นเอง ส่วนไฟ เอ ซี อีกเส้นคือเส้นสีดำใหญ่นะครับ จะต่ออยู่ที่ขา ที หนึ่ง ของไตรแอกทุกๆตัว เพื่อรอการครบวงจร เพื่อให้ไตรแอกทำงานได้นั่นเอง และยังต่อร่วมกับไฟ ดี ซี ก็คือไฟกระแสตรงนะครับ ไฟ เอ ซี ซึ่งเป็นกระแสสลับมาจ้ำกับกระแสตรง สำหรับรุ่นนี้จะต่ออยู่ที่ขา in ของ ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า และไฟ เอ ซี เส้นนี้ก็จะไหลลง ground โดยผ่าน เจ็ดแปดศูนย์ห้า และอุปกรณ์อื่นๆอีกด้วย เพื่อรอคำสั่งจาก MCU ไป trig ที่ขา gate ของไตรแอกตัวนั้น ส่วนถ้ายังไม่เข้าใจก็ให้ไปดูคลิปที่เกี่ยวข้องตรงนี้ครับ ก็จะมีหลายคลิปครับ วิธีเข้าไปดูคลิปตรงนี้นะครับ ก็ที่ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่ คลิกลิงก์เข้าไปนะครับ จากนั้นก็จะเข้ามาที่หน้าซ่อม MCU นี้นะครับ ให้คลิกคำว่าซ่อมครับ จากนั้นก็ลากลงมาครับ มาที่เครื่องซักผ้าฝาบนสองครับ คลิกเข้าไปครับ จากนั้นก็ลากลงมาครับ มาที่ถามตอบการทำงานสาย common หรือสายร่วมนะครับ คลิกเข้าไปครับ หลังจากนั้นก็คลิกถามตอบการทำงานสาย common หรือสายร่วมนะครับ คลิกเข้าไปครับ ก็จะเข้ามาที่นี่แล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีลิงก์เข้าไปดูแต่ละอันนะครับ เพื่อความเข้าใจสำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ